ข่าวดีให้ขายข่าวร้ายให้ซื้อ เป็นคำพูดที่เราเนี่ยติดหูกันมากๆเลยนะครับ หรือแม้กระทั่งนะครับ เป็นคำพูดของนักลงทุนระดับโลกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับเขาจะบอกว่าจงกล้าเมื่อคนอื่นกลัวนะครับ และก็จงกลัวนะครับเมื่อคนอื่นกล้าคำพูดคำพูดนี้นะครับ เป็นคำพูดที่ยอดฮิตมากๆเลยครับในตลาดการลงทุนแทบจะทุกประเภทเลยก็ว่าได้นะครับ ทีนี้นะครับคำพูดคำพูดนี้นะครับ จริงๆแล้วมันมีความหมายของมันอยู่นะฮะและก็นะครับมันจะบอกอยู่ในกราฟแบบในๆอยู่แล้วนะครับ แต่ทีนี้คืออยากจะให้ทุกคนนะครับลองเปิดใจนะ ลองดูว่านะครับคำว่าข่าวดีให้ขายและข่าวร้ายให้ซื้อเนี่ยนะครับก็คือว่าเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ ว่าตรงไหนควรที่จะขายและตรงไหนควรที่จะซื้อนะครับผมแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูเรื่องของกราฟนะครับ ผมขอพูดในมุมของนักลงทุนก่อนนะครับผมคืออย่างนี้ฮะข่าวดีให้ขายเนี่ยนะครับมันหมายความว่าเมื่อไหร่ที่เราได้เจอข่าวดีสังเกตนะให้เราสังเกตนะครับว่าข่าวดีมักจะมาตอนที่กราฟมันเขียว หมายความว่าราคามันมีแรงซื้อเข้ามาแล้ว และข่าวเขาจะประโคมให้ราคามันดันขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆและหลังจากนั้นนะครับข่าวตรงนี้แหละนะครับจะล่อนักลงทุนนะครับรายย่อยๆอย่างเรานี่แหละให้เข้าไปเพื่อที่จะดันราคาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนถึงจุดจุดหนึ่งนะครับราคาจะทุบนะครับทีนี้สังเกตนะครับว่าเวลาราคาจะทุบเนี่ยนะครับมักจะมีข่าวมาบอกว่าเอ้ยไม่ว่าสถาบันนู้นนะครับหรือว่าประเทศจีนหรือว่าประเทศอะไรต่างๆแล้วก็ล่าสุดนี้คือจะมีเรื่องของประเทศจีนใช่ไหมครับที่จะมีบริษัทยักษ์ใหญ่ของบริษัทหนึ่งนะครับเขาจะล้มละลายนะทำให้นะครับราคาบิตคอยน์เนี่ยเทอย่างหนักมากๆนะครับให้สังเกตครับว่าเห็นไหมครับว่าข่าวพวกนี้ครับก็คือจะมาปั่นตอนที่ราคาเนี่ยมักจะทุบลงไประดับหนึ่งแล้ว และจะมีข่าวมาซ้ำอีกนะครับเพื่อจะทำให้นะฮะราคาเนี่ยทุบลงอีกนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นโอกาสนะครับสำหรับนักลงทุนณตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าในขณะที่คนอื่นกลัวเนี่ยคำว่าคนอื่นกลัวเนี่ยคือตลาดมันแดงนั่นเองมันจะบ่งบอกในกราฟอยู่แล้วกล้าคือแท่งเขียวกลัวคือแท่งแดงนะครับอันนี้คือชัดเจนนะและตรงไหนอ่ะที่มันจะต้องเข้าซื้อแล้วนะครับฉะนั้นคือเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปดูกราฟนะครับว่าจุดไหนเนี่ยมันควรที่จะต้องซื้อและจุดไหนควรที่จะต้องขายนะครับผมไปดูกันเลยคือผมจะเปรียบเทียบกับกราฟ Bitcoin แล้วกันเนาะนะครับเพราะว่าเราน่าจะคุ้นเคยกันดีจริงแล้วเนี่ยนะครับมันมีตั้งแต่ตรงนี้แล้วนะครับตั้งแต่ราคามันขึ้นมาชุดแรกชุดนี้นะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด สังเกตว่าช่วงนี้นะครับเขาจะมีการประโคมข่าวเนาะประโคมข่าวแล้วมันก็เกิดแท่งเขียวๆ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 เขียวขึ้นมาปุ๊บเนี่ยและสังเกตว่าเวลาตอนที่เขาจะทุบนะครับมักจะมีข่าวร้ายลงมาและมักจะมีข่าวร้ายแบบต่อเนื่องมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆทำให้ตลาดนะครับทุบลงมาเรื่อยๆนะครับทุบลงมาทุบมาสุดท้ายแล้วราคานะครับทุบลงมาจนถึงจุด demand zone นะครับด้านล่างนี้ทีนี้ครับจริงๆหลายๆคนเนี่ยนักลงทุนหลายๆคนเนี่ยกลัวมากๆเลยตั้งแต่ชุดนี้แหละนะครับกลัวมากๆเลยแต่ว่ามันเป็นโอกาสสำหรับวาฬหรือว่าเจ้าที่เขาได้รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยจุดจุดนี้นะครับมันเป็นจุดที่ราคาดีมากๆเลยแต่ในขณะเดียวกันนะครับคนที่เขาซื้อตรงนี้ครับเขากลัวแล้วเพราะว่า มันเป็นจุดที่ไม่ควรซื้อนะครับ ถ้าพูดกันตามตรงนะครับ คือจุดนี้ครับเป็นจุดที่เจ้าเนี่ยเขาได้เข้าซื้อไปแล้ว ซึ่งมันเป็นโซนของ demand zone หรือว่าความต้องการซื้อนะฮะเขาจะบ่งบอกไปเป็นลักษณะกราฟ ซึ่งผมเนี่ยได้แบ่งปันไปแล้วนะครับ ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเราจะรู้ได้ไงว่าพฤติกรรมวาฬเป็นลักษณะแบบไหนนะครับ หรือว่านะครับโซน demand supply คืออะไรนะครับ ฉะนั้นสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ไปฟังคลิปวิดีโอนี้นะ สามารถย้อนเข้าไปฟังได้นะครับ จะมีทั้ง YouTube แล้วก็ Facebook เลยนะครับผม พอเรารู้อยู่แล้วครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าราคาเนี่ยมันร่วงลงมาแบบนี้เราก็ต้องหาโซนที่มันมีความต้องการซื้อให้สังเกตง่ายๆ เวลาเขาจะทุบเนี่ยเขาจะลากไปจนเกือบจะสุดทางเลย ให้คนเนี่ยไม่ไหวแล้วแล้วตัดขายให้หมดนะครับ เพื่อเขาจะได้ช้อนซื้อกันแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย หลังจากนั้นเห็นไหมครับว่าราคาเนี่ยเกิดการขึ้นไปอีกรอบหนึ่ง และราคาไปถึงจุด supply zone และเขาก็เทใหม่อีกรอบหนึ่งเห็นไหมฮะ ถ้าเราคิดง่ายๆว่าตรงนี้ครับเราเริ่มกล้าละนะครับ เราเริ่มกล้าแล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเกิดแท่งเขียว คนเราจะกล้าก็ต่อเมื่ออะไรครับ มันเริ่มมีแท่งเขียว แต่ว่าเราเนี่ยนะครับเพิ่งมารู้ตัวเราก็เลยมาเข้าตรงนี้กัน เข้าไปแค่แป๊บเดียวสุดท้ายราคาทุบลง ทุบลงกว่าจุดที่เราเข้าซื้ออีก ลากลงไปจนถึงราคานะครับ demand zone หรือว่าความต้องการซื้อของวาฬที่เขาทำไว้ตั้งแต่แรกเห็นไหมฮะ แล้วราคาก็ดีดกลับขึ้นไป ทีเนี้ยจุดเนี้ยถามว่าคนทั้งตลาดเนี่ยกลัว แต่ถ้าเรานะครับอย่างที่บอกเลยว่าจงกล้าเมื่อคนอื่นกลัว ความกลัวคือแท่งสีแดง แต่ว่าเรากล้า เรากล้าในจุดที่มันมีนัยยะ จุดที่มันมีวาฬ มีพฤติกรรมมีเทคนิคอลนะฮะ และเราก็เข้าซื้อ อันนี้สำหรับคนนะครับที่มีเทคนิคอลนะ หรือว่าได้ไปศึกษา demand supply ต่างๆ หรือว่าจะเป็นพฤติกรรมวาฬต่างๆ ที่ผมได้ให้ข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วเนาะนะครับ เห็นไหมฮะ หลังจากนั้นราคาก็ดันขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เห็นไหมฮะ ช่วงชุดนี้นะครับ คนยังไม่ค่อยกล้าเข้านะครับ เพราะว่าเขายังมองว่า เอ้ย ตรงเนี้ยมันยังเป็นโซนต้องการขายอยู่ หลังจากนั้นนะครับ ราคาได้ทำลายโซนขึ้นไปทีเนี้ยสังเกตว่านะครับตั้งแต่ราคาชุดนี้เป็นต้นไปนะครับคนเนี่ยนะครับเริ่มที่จะเข้าซื้อละขึ้นขึ้นขึ้นไปสุดท้ายปุ๊บราคาทุบใหม่รอบหนึ่งเห็นไหมฮะและราคาก็ดีดกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งหมายความว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยต่อให้ราคาเนี่ยครับเขาจะเทขายหรือว่าเขาจะเข้าซื้อนะครับเขามักจะทิ้งร่องรอยของเขาไว้ฉะนั้นนะครับถ้าเรารู้ว่าเขาเนี่ยจะทิ้งลงมาที่จุดไหน อันนี้คือจุดที่เราได้เปรียบนะครับ และสำหรับใครนะครับที่มีเทคนิคแล้วนะครับ หรือว่าแม้กระทั่งนักเรียนกลุ่มนักเรียนของผมนะนะครับ ที่เขามีเทคนิคแล้วเนี่ย เขาจะรู้เลยว่าเขาควรจะกล้าที่จุดไหน จริงๆแล้วเนี่ยไม่ควรที่จะกล้าแบบว่า คือมีแท่งแดงปุ๊บเนี่ยแล้วก็เข้าซื้อ อันนี้คือกล้าผิดวิธี เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าจุดตรงไหนนะครับที่เขาเนี่ยต้องการ เช่นนะครับจุดนี้คือราคาทุบลงมาอีกรอบนึง แต่ว่าเห็นไหมฮะ โซนนี้เป็นโซน demand zone ที่ วาฬและเจ้าเนี่ยเขาต้องการราคานี้ สุดท้ายราคาดีดกลับขึ้นไป แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับพอขึ้นไปถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยหลายๆคนนะครับก็นะครับคิดว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตลาดมันเป็นขาขึ้นแล้วใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วไม่เลยครับ ราคามันขึ้นไปหาจุดที่วาฬเขาต้องการขายและมันก็ทุบนะครับ และปัจจุบันนี้นะครับ ปัจจุบันเลยนะบิตคอยน์ปัจจุบันนี้เลยนะครับ อัปเดตวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผม ทีนี้เรามาดูนะครับว่าราคาบิตคอยน์เนี่ยนะครับทุบลงมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ฉะนั้นคือหมายความว่าครับตอนนี้ทั้งตลาดเนี่ยกลัวกันหมดแล้ว เขาเทขายบิตคอยน์กัน แต่อย่าลืมนะครับว่าจุดที่เขาเทขายมาเนี่ยเขาเทขายมาเพื่อที่จะขึ้นต่อ ฉะนั้นเราก็ต้องดูนะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยจุดไหนล่ะที่เจ้าเขาต้องการนะครับ มันมีโซนนะครับ demand zone เห็นไหมว่าราคาเนี่ยมันเด้งตรงนี้เลยนะครับเห็นไหมราคามันเด้งตรงนี้เลย คนทั่วไปนะครับจะกล้าเข้าก็ต่อเมื่ออะไรฮะราคาเนี่ยมันเริ่มมีแท่งสีเขียวๆมา และคนถึงจะเริ่มนะครับตัดสินใจเข้า แต่รู้ไหมครับว่าจุดเนี้ยด้านล่างนี้นะครับ เป็นจุดที่วาฬเนี่ยเขาได้เข้าซื้อกันไปแล้ว แต่ว่าเราอ่ะเพิ่งเข้าตอนที่ราคาเนี่ยมันเริ่มที่จะเขียว ฉะนั้นสังเกตนะครับว่าตอนที่ราคามันเริ่มเขียวเนี่ยมักจะมีข่าวดีมาเรื่อยๆเลย จนสุดท้ายแล้วนะครับ ข่าวดีเขาจะลากไปถึงจุดจุดหนึ่งนะครับ และเขาจะทุบ และเขาก็จะเริ่มมีข่าวร้ายกลับมา เพื่อจะดันราคาร่วงไปยังราคาที่เขาต้องการ ถ้าแบบนี้นะครับเรารู้แล้วเราได้เปรียบกว่าคนอื่นนะครับ และสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้ศึกษานะครับว่า demand supply คืออะไรนะครับ และพฤติกรรมวาฬเนี่ยมันคืออะไรนะครับ สามารถที่จะไปย้อนดูคลิปวิดีโอของผมนะครับ ที่ผมได้แบ่งปันไว้ให้กับไว้ให้กับทุกคนแล้วนะครับ และสำหรับใครนะครับที่เห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะฮะ หรือว่าจะติดแท็กเพื่อนๆนะครับ ให้มาดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะได้เอาไปปรับใช้นะครับ ไม่ต้องไปลองผิดลองถูกที่ไหนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับ สวัสดีครับ